สวัสดีนะคะ morning นะคะกับเช้าที่สดใส มากๆนะคะ
ไปไหนมาเมื่อคืน
เออสดใสมากๆ พวกเราพร้อมที่จะทำงานแล้วนะคะวันนี้กับการมาเดินสาย on tour เป็นเอ่อรอบสุดท้ายของการ on tour แล้วในจังหวัดอะไรคะ
สีสะอะไรคะ
ศรีสะเกษครับ
เออศรีสะเกษซึ่งน้องเฟิร์สอยู่นี่เลยน้องเฟิร์สบอกบอกกับบอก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 กับ เอฟ ซี หน่อย
ครับผู้ใดที่อยู่ศรีสะเกษก็อย่าลืมมาเบิ่งนะครับผมอ่าก็คือสิเบื่อหน่าแล้วล่ะเพราะว่าผมก็ย่างผ่านอีหยังก็ดูอยู่มื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับพวกเราทีมงานและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องเทย
ไทบ้านเดอะซีรีส์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆนะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยเนาะ
มูลค่า สิบสี่จุดห้า ล้านบาทนะคะ พร้อมกับลายเซ็นนักแสดงทุกๆท่านนะคะ รวมถึงผู้กำกับด้วย ดูภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์จบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าจะก็มาดูฉันก็เป็นทางของฉัน
ขอโทษนะ
ยังเก็บรายละเอียดไม่หมด ต้องมีรอบสอง อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่ได้ดูบ้าง
ต้องรีบมาดูแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
มีพิษนะคะ
มากนะคะ ชอบแบบว่าชอบตอนไหนนะคะในในหนังเรื่องนี้ตอนไหนแบบว่าที่ประทับใจที่สุด
ชอบทุกตอนเลยนะครับ
ถ่ายรูปร่วมกัน
อ่า
นิ่งนะคะ
สวัสดีนะคะ
ไหนที่ผมต้องเก็บต่อนะคือ
ตื่นเต้นมากทุกคนค่ะ
ถ่ายย้อนไปนะคะถ่ายย้อนไป
เยอะเกิน เวอร์มาก เวอร์มาก
อ่ะลงลงมาชั้นแรกเลยลูกลงมาตรงไหนครับมาดูเทยไทบ้านยกมือหน่อยค่ะ โอ้โห ชื่นใจมากๆเลยนะครับ ไปนะฮะเดี๋ยวจะมีทีมงาน
รบกวนถ่ายรูปรวมเลยนะคะ
ดีใจยี่หลีเพราะว่าอันเช็ครอบหนังเนาะแต่ละหม่องแต่ละโรงเกือบเต็มหมดเลยแม่ อู้ว่าเราสิให้สิกูให้เลยกูดีใจ
ปานนั้นมาเศร้าทัวร์มาบ่ให้กูฮ้อนมาติ
คนเห็น
ให้เสย
บอกคนเห็นเนาะมันแบบว่ามันมันปลื้มจากตอนแรกเขาก็ว่าเอ้ยกระแสสิมาบางสินะเพราะจะเห็นสองสามมือหลังมานี่ว่าคนเริ่มน่าสิเริ่มบอกต่อเนาะจังไดก็ผู้ใดเบิ่งแล้วก็บอกต่อให้หมู่มาเบิ่งแหน่เด้อ
ค่ะแล้วก็ที่เหลือขออนุญาตถ่ายนะคะแล้วก็จะขออนุญาตขั้น
นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราของรางวัลนะคะ
มื้อนี้พวกหนูกับ happy หลายค่ะ มาออก on tour มื้อนี้เขาเรียกว่าอันคนหลายแห้งจากคนเดียวกับแคบ
อืม ประมาณร้อยกว่าเพิ่นว่า
ร้อยกว่าคนเนาะก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษเนาะค่ะพี่ฟงแมนบอ
เออ เต็มโล่งแม่นบ่พี่โฟง
แมนจ้า เต็มโล่งเลย
อ่ะแล้ว
เต็มโล่งเลย
มื้อนี้
ความรู้สึกเป็นยังไงจ้า on tour สี่วันแล้ว
มวน
อืม
เออได้พบปะ อ่า เรา เอฟ ซี เนาะที่ว่ามาเบิ่งเรื่องเทย
อืม
เออ
ไทบ้านเดอะซีรีส์
อืม
อืมอืม
ก็ เห็นรอยยิ้มหลายๆคนก็แบบภูมิใจ
ภูมิใจได้
ภูมิใจภูมิใจ
แกภูมิใจเลยเห็นรอยยิ้ม
เออฉันภูมิใจ
ใจพอใจที่ได้เป็นกระเท
พอใจที่ได้เป็นกระเทย
ยให้สิเว้าเยาะเย้ย
เออเย้ยกระซางเทเวยกระซางเทเวย
เทยก็สร้างไว้ป่าคน
ปากคน
ยังไงก็ขอฝาก
นอกจากนี้แล้ว
นอกจากอะไรคะ
อ่า
นอกจากศรีสะเกษแล้วไปไหนคะคุณปองปอนคะ
เราไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะไผ่เดชนะครับเป็นผู้กำกับเรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ
สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
สิบเก้าใบ สิบเก้าใบ สิบเก้า มีใครสิบเก้าใบไหมคะ
ครับเรียบร้อยครับ
จะขออนุญาตถ่ายรูปตรงนี้สักสิบห้านาทีนะคะ
น้องออนเราถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สุนีอุบลราชธานีนะคะ กลับมาโต๊ะแล้วกับเทยไทบ้านเดอะซีรีส์วันนี้เรามากันเป็น ฝูงนะคะมากันเป็นฝูง
ระวังระวังระวัง ระวัง
เรามากันเป็นฝูงเลยนะคะแก๊งนี้น่ากลัวมาก ระวังนะคะเก็บเด็กไว้ดีก็เธอมาจะกินตับเด็กนะคะ บอกเลยนะคะเด็กหรือว่าผู้ชายตัวหน่อยๆนะคะครับผมกับกระเทยเก่งนี่ให้ฟาวแลนด์นี้นะคะเพราะอย่าง เพราะว่ากระเทยเก่งนี่มากินตับเด็กหน่อย เพื่อที่จะให้เจ้าของหนาเด็กแล้วก็อายุยืนยาวมากขึ้น เคล็ดลับระหว่างเนื้อหานี่มาแล้ว โอ้โห มาเร็วมากลูกนี่
นั่นคือนางงูเขียว
งูเขียวหางไหมเขียว
นาฬิกาสิบนาที โรงภาพยนตร์ที่สามพร้อมเปิดให้บริการ
เชื่อขอเชิญชวนเชิญชวนมาเบิงครับ Demon Slayer เขายังมาดิ
ตำรวจทางนั้น
เออมาประกาศตอนไปว่านักแสดงเคยได้บ้านมา เอาไงเขา
ฮะ
กลับบ่
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับมาแล้วมาแล้วเอาให้ผมก่อน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่แฟรงค์
ครับ
วันนี้
โอ้วันนี้เหรอครับที่แรกคือคนเยอะมากที่ศรีสะเกษเนาะ ครับโอ้เป็น รู้สึกฮึดเลยฮึกเหิม
ฝากน้ำเด้อครับหนังไทบ้านอุ้ย
เลยได้บ้าน
ฝากฝากน้ำเด้อครับผมหนังเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับผมสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มาเบิ่งกะขอเชิญชวนให้มาเบิ่งนะครับอยากให้มีภาคสองทุกคนต้องซอยกันมาเบิ่งภาคนี้ให้มันได้ร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านว่ากันไปเลยนะครับผมให้ตัวเลขมันไหลขึ้นเรื่อยๆรับรองว่ามีภาคสองแน่นอนครับผม
แม่นครับผมตามพี่น้องมืดวาเลยครับ
โอ้เสมอกันแล้ว
ครับ
ผมบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
เทยไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ
วันนี้มาเจอกันที่ เอส เอฟ Cinema ได้เลยนะครับวันนี้เราไม่ได้มาขายสวยไม่ได้มา แต่วันนี้เรามีนักแสดงมาทั้งหมดหลายร้อยชีวิต
ใช่หลายร้อย
ให้แนะนำตัวกันหน่อย
ถูกค่ะแนะนำตัวกันหน่อย
คนแรก เชิญค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะน้องพันลาด้วยค่ะ ในบทรับเป็นปีเตอร์นะคะอยู่แก่งที่พีเพียวค่ะ
สวัสดีค่ะปังปอนนะคะ รับบทเป็นแหม่มในเรื่องค่ะ
ไหนล่ะ
มีคนด่านะมีคนตะโกนด่าเมื่อกี้
มีคนด่าไม่มีคนด่าหรอนะคะสวัสดีพี่หน้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะ สาวบาลามอ่อน ค่ะน้องออนนะคะ รับบทเป็นอีออนนะคะ เป็นลูกสาวแกงพี่เพียวค่ะ อรคุณค่ะ
สวัสดีครับแฟงนะครับรับบทเป็นกาครับ
สวัสดีจ้า อ่าชื่อคอแคมนอนรับบทเป็นมนจากวันนี้มีคนมาให้กำลังใจน้องแหละ
สวัสดีครับเฟิร์สธนาดลครับรับบทเป็นมักเมินครับผม
สวัสดีครับอาฟงนะครับรับบทเป็น
พีทธรรมดาค่ะรับบทเป็นพนมนะคะขอเสียงปรบมือ สองไป หนึ่งสอง
กลัวมันสามชั่วโมง
โอเคค่ะขอบคุณ
นะคะโดยเฉพาะ ด้านนี้ วิสวยทุกคนน้องบอก
อยู่
จิตใจดีเนาะ
จิตใจ
ดีใจมากๆนะ
คือวันนี้ดีใจมาก คือคือคนเยอะมากแล้วก็แบบว่าเออมาดูหนังเราใช่ไหมฮะเธอจะมาเดอะซีรีส์อืมสนสนุกมากวันนี้เล่นเกมแจกของรางวัลกันแบบว่า ปัง
ชาวทุกชาวศรีสะเกษคือน่ารักทุกคน
ใช่
ใช่น่ารักจริงๆ อันนี้การันตีการันตี
ผมว่า
เพราะเรา
ตอนแม่เขาน่าจะพาแม่ไป
ฝากด้วยนะคะกับกับการ on tour ครั้งนี้มันสนุกมากบอกเลยสนุกมากการนี้ฝากด้วยกับภาพยนตร์เรื่อง
สับปะเลอ
โอ้ เฮ้ยไทบ้านเดอะซีรีส์นะคะฉายแล้วไปดูกันเยอะๆนะ
อีหวนมาก